กิจกรรมดีๆนะคะมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันค่ะโดยสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเตรียมพร้อมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรและพิธีถวายราชสักการะนะคะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพหนึ่งร้อยปีนะคะที่วัดสุทัศน์เทพวรารามค่ะโดยเรื่องนี้เนี่ยคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรค่ะปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะร่วมกับวัดสุทัศน์เทพวรารามเตรียมความพร้อมในการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ หนึ่งร้อยปี ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ณ พระวิหารหลวงในเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งก็จะมีท่านนายกรัฐมนตรีนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นประธานฆราวาสนำผู้แทนค่ะหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและพุทธศาสนิกชนนั้นเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยรูปที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรอนันทขออภัยค่ะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์นะคะจากนั้นเนี่ยในช่วงเวลา แปดนาฬิกาท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์นะคะและในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมนั้นก็จะเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลที่พระวิหารหลวงนั่นเองค่ะและในวันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะพรุ่งนี้สำนักนายกรัฐมนตรีได้จัดให้มีการประกวดโต๊ะหมู่บูชาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์โดยจะเริ่มตั้งโต๊ะหมู่บูชากันนะคะช่วงเช้าก็คือ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบสามนาฬิกาค่ะแล้วก็จะประกาศผลการตัดสินและมอบรางวัลในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีด้วยค่ะ